ต้องออกเดินทางไปไกลแสนไกลว่าฉันจะฝากความรักไว้ที่เธอ เมื่อเธอเดินทางให้เธอติดตัวไว้ ว่ามีคนเคยถึงเธอแม้ห่างกันเท่าไหร่ไม่ว่ายังไงเรายังจะกลับมาพบกัน
เขาจะให้นั่ง
เอาละ
โอ้โหสบาย
กูพูดกับมันนะ
กล้องไม่
โอ้ยคนใดทำเงินหล่นหายนะฮะเห็นน่าจะเป็นของหันมา
กูได้ยินไม่ชัดนะ
บังวี
เมื่อกี้ทำไมกูได้ยินตอนเด็ก ชื่อพ่อเจ้าของช่องเลย
อ้าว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 
คอมเมนต์ไหม
ได้คอมเมนต์
พ่อเจ้าของชื่อ
จะได้
ชื่อนี่ตืดตืดตืด
ดังนะเว้ยดังพวกกู
เผลอๆดัง
แล้วก็มาคอมเมนต์เลย
วิดีโอ
จุดใช่ไหมครับ
ไป
สัปดาห์หน้า
ไม่เรียนตอนเท่ๆ
ก็เหมือนเดิมแหละ
ไม่เรียนตอนเท่ๆนะพี่
อ้าว
เคสพอทนสติ๊กเกอร์ข้างหลังนี่กูพอเลยว่ะ
เมื่อกี้
แจกอะไรเนี่ย
ว่าจะว่าฮะ ต่อนี่แหละ ต่อยาวๆ
แจ็ครันนะคะแจ็ครันติดตามได้นะคะ ไอจีด้วย
ต้องแปะช่องจริงเหรอ
แจ็คต้องแปะให้ฉันด้วย
เชื่อเสียงคุณดองเหรอ ฮะไหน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  ไหนไหน
ไอ้รูปกูหายไปไหนวะ
รูปเยอะมาก
หารูปเราได้เราให้20 บาทนะ
รูปไอ้นุรูปไอ้นุ
ไม่เราจะเอารูปมันเพื่ออะไร
เอาไปเก็บไง
เฮ้ยเดี๋ยวโดนด่า เอาไปเนี่ย
โอ้โหแล้วไอ้ฟัด
คนหล่อ
ซูมหน้าคนนี้หน่อยค่ะ
หล่อจัด ไปเดี๋ยวลงก่อน
ไม่มีนะใบมีค่าหลายตังค์ไหมเป็นใบมรดก
ขายต่อได้ขายต่อได้
เก็บยาวเลย
สะสมสะสม
อาจารย์ให้พวกเรา
ใคร เอ้ยอ่ะเอ้ยไม่เคยเห็นเลยจานเป็นรูปแบบเนี้ย เก่าเก่ามากเลยเนี่ย
เก่าลูกหาไม่ได้แล้วนะ
เก่าจริงครับจาน ครับ
นัดนี่
เงินเก่า
พี่
อุ้ยหายากเลย อะไรอีกอาจารย์ อะไรอีกอะ โอ้โห ดูมันเล็งซุ้มแรกเป็นซุ้มน้ำ
ภูมิใจนะไอ้เหี้ย
อร่อยป่ะ
เอาแบบเด็กไม่มีพ่อแม่มาคือแบบ คือซึมอ่ะ
อร่อยจัดเอออันนี้จริงมันแบบเงา หนึ่งคนได้สามซุ้มเหรอครับอาจารย์
คือซึมเลยอ่ะ
หนึ่งคนได้สามซุ้มเหรอครับ อ๋อ
พ่อแม่ไม่มาคือแบบซึมอ่ะแต่ละคน ในม.6นี่ยิ่งกว่าหนักกว่านี้อีกนะ คนนี้คือแบบเขาน่าจะเสีย กินข้าวเถอะ กินข้าวดีกว่า
อะไรเวลางี้ไม่ได้มีบ่อยๆก็แบบเดินเล่นอะไรกันก่อน
เดี๋ยว
โอ้ขอบคุณครับ
เขาเคยเค็มข้าววันนี้ครับวันนี้ เราจะมาทำอะไรกันครับวัน
อ่าได้ อ่า
ไอพี่แล้วมึงได้ของไอ้ไหมยัง
โอ้ยได้เพียบเลย
ใจดีกัน
เพียบเลย
ดอกไม้กู ไอ้เหี้ยแล้วพวกเดี๋ยว
เออแม่วีซื้อดอกไม้ให้เองด้วยเดี๋ยววีเอามาให้
เนี่ยของมัน
อ้าวเหรอ
อันนี้แม่มึงให้แล้วแม่มึงเดินมาหา
อ๋ออ๋อเจอแล้วเหรอ
สวัสดีครับวันนี้เราไป มาไกด์นำทางนะครับผม
อ่า
แล้วเราไปดูคนปัจฉิมปันงานนะครับ วันนี้เราจะไปหาใบกุลนะครับผมไปถ่ายรูปกับใบกุล
อ่าเฮ้ยกูหิวข้าวแล้วจริง
เราเป็น ที่ดีนะครับผม
ไปดูไหม
ไปเอาครับไปครับ
เดี๋ยวค่อยไปหาหยิบอะไรที่ซุ้ม
ตรงครับ
ซุ้มเขามีของแจก
เขาไปไม่ลงด้วยเลยครับวันนี้
วีหยิบน้ำมาก่อนแรก
ไอ้ใครมาเอาผ้ามาวะ
อ่ะเนย
ใครมาเอาผ้ามาวะไอ้เหี้ยเอ้ย
คนที่
อะไรอะ
ผ้าไหนเนี่ย
กูแอบชอบเขาจะมาให้อ่ะ
เขาอยู่ไหน
เอาไป
เดี๋ยวจะบอกว่าแจกเรียงคนเลยเหรอ แจกเรียงคนเลยเหรอ
โอ้ย
เฮ้ยขอบคุณครับเออขอบคุณครับ แจกเรียงคนเลย ใส่ดิใส่ดิ
ใส่ไงวะนี่
เฮ้ยเลยตรงกลางนั่นแล้วก็หัวใจนะ
ขอให้มีคนเดียว
โอ้ยเฮ้ย
ครับ
รวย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 
เลขหวย
แม่กูชอบเลยเนี่ย
เฮ้ย
นายดู
แม่กูได้เลขละ
เฮ้ยบอกเลยนะ
เอาป้าเอาป้า
ไม่เอาไม่เอาไม่เป็นไรไม่เป็นไรให้แชมป์เลยแชมป์ข้างหลัง
ได้
จำได้แล้วไม่ใช่หรอ ได้แล้ว
ตังค์อยู่ในกระเป๋าหมดเลยไม่อยากใส่แล้ว
ไอ้คิวไอ้เดี๋ยวพี่ให้
บาย
นี่มันเป็น สะพายเหรอ
เดี๋ยวกูวิ่งไปบนรถเมื่อเช้า
ยังไงวะนี่
มาใส่
นี่ครับเราจะมาใส่ไอ้เพื่อนเนย
สายสะพาย
ไม่ใช่มันจะทิ่มหลังกูไหมอ่ะ
ไฮนะครับ
เป็นไหนไห
อุ้ยระวังด้วย
ใช่ครับมาใส่สายสะพายครับ
เพื่อนเนยให้นะครับ
โอ้โหอยากรู้เฉยไม่มีอะไรหรอก
คิวมากกับเพื่อนเนยนะครับเนยก็เป็นคนดีครับมันน่ารัก
อุ้ย
แต่แปลกกระโปรงนิดนึงครับ
กระโปรงเฉย
อะไรคือกระปุก
ใส่ไงวะเนี่ย
เอออะไรคือกระโปรง
อยู่ไม่รู้เรื่องครับ มันบ้าอะไรดูไม่
ไอ้แชมป์มา congratulation ไอ้วีมา
ได้
แต่ทำแม่
เอ้า
แล้วมึงเอามาจากไหน
Thank you อุ้ยน่ารักจัง
ขอบคุณครับ
เอ๊ะแต่ผมครับ
อะไรกันตัวมัน
ครับ
นี่แล้วกูแบบกล้องแบบ
อันนั้นเล็กนั่นไงเดินไปแล้ว
วิ่ง
มันจะไม่แทงกูใช่ไหม
กูว่ามันแทงอยู่เนี่ย
พลาดมันก็แทงอ่ะ
น่ากลัว
ใครนี่
ไปเลยคุณบอกจะถ่ายรูปไอ้เหี้ย
ใช่20 พี่
ฮะ ของกู
ปล่อยนั่นป่ะ
อะไร
เอาอีกป่ะ
ของไอ้นัท
ทำไมข่อยพีมันเยอะจัง
ต่อยไม่ได้อะ คนรู้จักมันเยอะไง
เต็มหัวหมดอะ
เน้นรุงรัง
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เกตเหรอคนเกตเหรอ คนอะไรนะ
คนกี่หรือเปล่า
คน
ไอคนเกย์
ไปถ่ายรูปกับแม่ถ่ายรูปกับกูดีกว่าไหม
ขอบคุณครับ ไปไอ้กูเรียกแล้วเมื่อกี้ไป เดี๋ยวเดินไปดูหน่อย
ไอพี่น้ำ
เอ้ยลืมโอ้ยกะทิ้งแล้ววี
สวัสดีครับไอ้เหี้ย
<laughs> ช่องใครกันแน่เนี่ย
เจ้าคุย
โอ
วันนี้เราจะมาไปถ่ายรูปกับแบกคุณนะครับผม
เค ครับ
อ๋อมีคนหลากหลายเมนูนะครับผมเมนูอร่อยเกินไปแต่อนามัยไม่ถูกลืมนะ
เกี่ยวอะไรพันเมนู เดี๋ยวใกล้เดี๋ยวพี่จะหาเองเพื่อที่จะถ่ายมุมกว้างได้
จำไว้ ตึงสุด
เดี๋ยวเขาใกล้พี่ที่
เหลืออีกนานนะครับ ได้ในเมนูเนาะ
ทางนู้นไหมอ่ะน่าอยู่ทางนู้นมากกว่า
นี่นะถ้า อยากได้แบงค์พัน
ครับ ของกูได้แบงค์ร้อยมาครับตามมา
ทำไมต้องถ่ายเองวะ
แบบพัดพาทัวร์
ไปฟันฟาทัว
EP นี้
EP นี้ฟันฟาทัว
ไหนวะ ไหนอะครับพี่น้อง
ตัดไปตรงกลางเลย
ตามมาตามมา พี่มา ยุ่งยากอ่ะกูมาทำไมไม่รู้เนี่ย นะครับ
ยาก คนมันเยอะ
ไหนวะ มันไม่ถ่ายรูปเนี่ย
ไอ้กุลถ่ายรูปงั้นก็ต้องอยู่ที่ซุ้มถ่ายรูปไปแหละ
ถ่ายรูปไหนวะ อยู่ข้างนอกก็ได้
ขอโทษครับ
ไหน ไหน ไหน
ไอ้กุลอยู่ไหนอ่ะ
ไหนอ่ะ
อ่า ใช่ใช่ เอ้า ไปแล้ว ได้ของมาเพิ่ม ได้ของมาเพิ่ม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้ย ไอ้กุลอ่ะโน่นไง อยู่กับแม่ พ่อจะไปเหรอเอาน้ำไหม
เดี๋ยวถ่ายรูปก่อน
ฮะ
ตรงนี้แหละ
มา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 
อะไรอ่ะเอ้ย thank you ขอบคุณครับโอ้โหคนเลย
ถ่ายลง YouTube ใช่ไหม
ใช่
เอาเราลงด้วย
อ่ะ
เอาเราลงด้วย
ไม่ทันละเอาลงอยู่แล้ว ขอบคุณครับ
โอ้ไก่เอาไก่ไม่เอาสมุนเอาไก่ ไปเอาไก่เอาไก่ไก่
ไปมาครับวันนี้โอ้ยยังมืดว่ะฟังดิฟังดิว่ะฟังดิว่ะ ไปแกมาครับมืดเหมือนเดิมน้องสาว ไม่อันนั่งเข้าห้องของห้องนู้นไม่ใช่เหรอ ห้องเราต้องห้องเราอ่ะ ไม่น่าเบื่อวะ อะไรครับอาจารย์ อะไรครับ โอ้ยไอติมละลายแล้วครับอาจารย์ ขอบคุณครับ ไอติมคนละเดี๋ยวละลายเดี๋ยวละลาย
กินเลยกินเลยเดี๋ยวละลายลูก
ได้ครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับโอ้ยอย่าว่าเลยฮะ โอเคตอนนี้ก็อยู่ทูบีครับทุกคนแม่สบายสิโดคนนี้โอ้โหรวยวันนี้ เอาไปทำอะไรครับ เติม ไม่พลาดไม่พลาดโอเคซึ่งเราก็ได้ไปหยิบเป็นเฟรนช์ฟรายกับไก่ทอดกลมๆนะทุกคน ฮะ
ไปแล้ว ไปด้วยกัน
ให้ไปได้กินเอาเถอะ
ไปแล้ว
ไม่ได้ขอจ่ายก่อนขอจ่ายก่อนนะก็มีเฟรนช์ฟรายกับนักเก็ตทุกคนนี่เขาให้คนละ3ซุ้มนะอุ้ยถือว่าให้เยอะนะคนคนละ3ซุ้ม เฮ้ยแซ่บอุ้ยอยากได้ว่ะ
เลยแบงค์นี้เนี่ย
โอเคเดี๋ยวขอกินก่อนนะทุกคนตอนนี้ก็ตอนบ่ายทุกคนเราก็โอ้ยวุ่นวายชิบหายเลย เราก็ละหมาดมาละหมาดเรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวไปเอาดอกไม้
ให้ใคร
ฮะ ไปเอาดอกไม้ที่ทิชาให้ไปเอาเดี๋ยวไปเอาให้มิกด้วย เฮ้ยอันนั้นดอกไม้ทิชาให้เหรอ ดอกไม้
ดอกอ่ะ
โอเคครับพี่ชาย
ทำไมต้องพี่ชาย
พี่สาวโอเคครับ เดี๋ยวไปเอาดอกไม้
เจ๊มาเลย
เจมันแก่เกินเดี๋ยวเราไปเอาดอกไม้ก่อนแล้ว ไหนวะ เจอเรียงตัวเลยปะตอนนี้ก็ได้ดอกไม้จ้ะนี่มีของแถมด้วยนี่นะครับเพื่อนให้นะครับไม่ใส่ไม่ทำไมปกติก็ไม่ใส่อันไหนไหนดูชูดอกไม้ดิชูดอกไม้ดิ
ดอกไม้เราไม่มีอ่ะไม่มีดอกไม้เราเองครับ
ไม่แต่หัวใจอ่ะเอาดอกไม้แล้วจ้า โอ้ยลานโดคุณเว้ยทุกคนเดี๋ยวผมตัดกล้องไปให้ดู ได้อะไรพลุงพลังมาเยอะครับทุกคนมีซูชิด้วยค่ะนะเอาซูชิมาดิ นี่นะครับมีซูชิ
จะไป มันยาก
โดนัทมีคัพเค้กมีแซนด์วิชตัวอย่างเยอะเหลือเกิน ไปเดี๋ยวไปกินซูชิ ก็เหลือเยอะทุกคนถือว่าโรงเรียนใจดีมากพอใจเดียวผม ไม่รอไปทูบีของมันเยอะเกินเดี๋ยวตก เดี๋ยวเราไปนั่งกินกันทูบีชิลใช่ไหม ดูซูชิทุกคนดูซูชิอร่อยน่าตาน่ากินมาก แต่ปัญหาคือแม่งไม่มีส้อมให้เราจะกินยังไง
กิน
ซูชิ เดี๋ยวเราจบเองดูก่อนมิกไปหยิบมากินได้ปะ ไอ้มิ่งดอกไม้เองอยู่นี่ ดอกไม้เองอยู่นี่
ใครยังจบได้เลย
ระวังตกนะมันทางเดิน
เออได้
เขาก็ใส่
มัน
พอแล้วมั้ง พอแล้วมั้ง
ได้จบได้จบ
กินไหมมีของมาให้ ของที่เกะกะนิดหน่อย ไอหยิบไปช่อหนึ่ง
ตูดเราใหญ่เลย
โอเคครับเดี๋ยวมานั่งกินทูบีเหมือนเดิม โหเยอะมากเลยทูบี มีจ้ะมีโดนัท
มีซูชิ
ซู ระวังหกระวังหก เอากินกินกินเอา
อยากกินน้ำแต่ไม่มีใครไปเอาเป็นเพื่อน
ก็ไปเอาน้ำฉันจะเอาอ่ะเอาได้น้ำเหลือเยอะมากนะจริง
ไม่มีเพื่อนไงอันนั้นซื้อ
เอาเข้าไป
บอสสิ
ใช่ซูชิ นุ่มดี
ดูใช่
ยิ่งทำ YouTube ยิ่งขยันถ่าย
มีใครบ้าง แฟนก็ไป
เรียบร้อย
ถ่ายใช่ไหมเนี่ย วีถ่ายใช่ไหม
ใช่ นี่เรามาเรียกเป็นอะไรครับ สวัสดีครับวันนี้จะมาหาอะไรเล่นระหว่างรอนะ สวัสดีครับทุกคนตอนนี้เราก็มาเล่นบอลครับให้ดูสภาพอากาศมาก ใช่ตรงนี้อ่ะเดี๋ยวตัดไปดูสภาพอากาศหนึ่ง เริ่มละเริ่มละ เริ่มยิงโคตรโง่เลย
คนสอนไม่ค่อยเข้าใจ
ถ่ายคลิปไหน ไม่ไงได้จบแล้วซื้อคนวันนี้วันที่ 12
ไปเลย
นะครับ รีวิวช็อกโกแลตนะครับช็อกโกแลตอะไรครับ
ช็อกโกแลตดูไบ เขาอยู่บ้านตัวเอง คุยต่อเลยกูกวนตีนนี่
เอา
ไม่ที่ ไอ้กลับมาเยอะกลัว
ไม่นี้ที่อยู่ตาม
ตามในส่วนของว่าเรื่องมีการคืบหน้าไปถึงไหนแล้วบ้างครับก็ทราบว่าจะมีคลิปวิดีโอแต่ว่าผมก็ไม่สามารถที่จะไปตรวจสอบทุกอย่างเพราะว่ามันเป็น ระบบของทางราชการผมอัปเดตให้ในเรื่องของทางคดีตอนนี้นะครับ ก็ ตอนแรกนะน้องถูกจับใช่ไหมครับแล้วผมก็เอาข้อมูลให้กับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจ ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาก็เอาข้อมูลของน้องเนี่ยเขาบอกว่าโอเคเขาก็ให้ความเป็นธรรมอีกฝั่งนะครับก็เอาข้อมูลของน้องแล้วก็ไปทางที่ทางนายจ้างมาเปิดดูนะครับ ก็จะเห็นพฤติกรรมต่างๆนานา
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายแวอัฟฟัตครับ ผมมาจากโรงเรียนนราศึกษานะครับ ผมอายุ15ปีชั้นมัธยมศึกษาปีที่3ผมก็รู้สึกดีใจที่เป็น ตัวแทน ก็รู้สึกดีที่จบ มัธยมต้น นะครับผมก้าวแรกของมัธยม นะครับก็รู้สึกดีมากสำหรับปัจฉิมนี้ผมก็รู้สึกแบบ สนุกเฮฮาปาร์ตี้ก็มีสนุกสนุกนะครับ ก็ ขอให้ทุกคนเพื่อนๆทุกคนมีแต่ความสุข มีรอยยิ้มขอให้ทุกคนโชคดีขอให้ทุกคนได้เข้าเรียน โรงเรียนทุกโรงเรียนนะครับทุกคนอยากเรียน ขอให้สู้ๆในการสอบนะครับขอบคุณครับ